ที่คุณลงมาเสื้อสีทึบคือวันนี้ไหม
วันนี้ เพราะวันนี้มันต้อง blocking อะแล้วเดี๋ยวมันฉูดฉาดแล้วมันจะเป็นการตื่นนาฬิกา
แต่อันนี้ได้ใช่ไหม
หนึ่งคน
มาทำงานกันนะลูก กี่โมงละ
11:30ค่ะ
เตรียมตัวกินข้าว
หรือว่ามันค้าง
จองเขาเอง
อ๋อค้างค่ะ หนูก็ว่าอยู่ทำไมคนดูค้างที่หนึ่งไม่มีใครเข้ามาดูหนูเลยหนูน้อยเลยนะคะทุกคน เพราะว่าใส่ฮูดลูเมอร์ไซส์อะไรครับ ตอนนั้นน่าจะใส่ไซส์ L ค่ะทุกคน L หรือเปล่า M หรือ L คะ น่าจะ L ค่ะทุกคน
ตรงโคร่ง
หนูแบบ ใส่แบบโคร่งๆแบบ หนูคิดว่าถ้า S มันจะเล็กเกินไป แบบเราเท่ๆไงเราก็จะต้องแบบใส่ใหญ่ๆนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ จะเที่ยงแล้วหาอะไรกินด้วยจ้าได้เลยหนูกำลังจะไปซ้อมใช่ไหมอุ้ยทายถูกได้ไงอ่ะ หนูกำลังจะไปซ้อมค่ะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนค่ะ แต่หนูแนะนำของพี่ๆเลยขนาดหนู L นี่ก็ยังเล็กอยู่นะ หนูแนะนำเป็นแบบ XL XXL อย่างนี้เลย 3XL ไปเลยค่ะ ขนาดหนูตัวเล็กๆทุกคนหนูยังใส่ L เลย
ผ้าไม่หนา ผ้าไม่หนามาก
ผ้าไม่หนามากนะบอกไว้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวบางคนบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะร้อนหรือเปล่าผ้าไม่หนาเลยค่ะทุก
กำลังดี
ผ้ากำลังดีค่ะทุกคน ผ้ากำลังดีค่ะ
แม่ confirm
เฮ้ยคุณแม่ confirm แล้ว ซ้อมแต่เที่ยงเลยหรอหนูซ้อมช่วง มันซ้อมไม่เหมือนกันค่ะทุกคนพอดีเพลงหนูอะที่จริงเริ่มซ้อมกันตั้งแต่เช้ากว่านี้แล้วค่ะ น่าจะตั้งแต่10 โมงแต่ว่า ของหนูอะไม่ได้อยู่รอบนี้เพลงหนูไปซ้อมอีกรอบนึงก็คือประมาณบ่าย สองบ่ายสามอ้อบ่ายสามค่ะ ถ้าไม่หนาแสดงว่าผ้าบางกรอบใช่ไหมใช่ค่ะอร่อยเลยค่ะพี่ หนูส่งประมาณ158ค่ะนี่เดี๋ยว168ละ รอดูว่าพรุ่งนี้นะคนเก่ง หนูก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคนก็รอดูได้เลยตีลังการ้อยรอบนะคะ วันนี้ซ้อมดึกไหม วันนี้ซ้อมดึกค่ะ วันนี้เป็นซ้อมทีละเพลงเสร็จแล้วก็มีการ run through ด้วย ก็เลย อาจจะมีการใช้ระยะเวลาที่นานหน่อยค่ะ มุมเดิมเป๊ะ ทุกคนตอนนี้บัตรยังกดได้อยู่ไหม บัตรยังว่างอยู่นะ ใครที่แบบอยากมาดูนะคะ ก็อย่าลืมกดบัตรกันนะ คือ special มากๆเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าลูเมอร์ก็เพิ่งประกาศไปนะคะ ว่าวันที่ 29 นะคะ เราก็จะมี special มาให้ทุกคนได้ดูนะคะ มาดูกันเยอะๆ ไม่ได้มีแค่นั้นเนาะ ก็ยังมีแบบว่า โชว์อื่นๆด้วยที่หนูบอกเลยค่อนข้างที่จะปึ้งอ่ะทุกคน มาดูกันเยอะๆเลย หนูก็ค่อนข้างที่จะเต้นเพลงโหดๆอยู่เหมือนกันนะคะ หนู spoil แค่นี้แล้วกันว่าเพลงเต้นที่เต้นเนี่ยโหดมาก หนูบอกได้เลยว่า setlist ของหนูอะที่หนูเต้นนะ หนูต้องตายแน่ๆ <laughs> เพราะว่าแค่เพลงเดียวก็ยมแล้วนะคะ แล้วจบท้ายด้วย Rumor อีกว้าย อย่าลืมมาดูกันเลยนะคะ ทุกคนห้ามพลาดห้ามพลาด หนูว่าดูจริงๆอ่ะ มันจะแบบ หนูรู้สึกว่าหนูอยากให้ทุกคนอ่ะมาดูของจริง เพราะว่าเวลาเต้น แบบเวลาคนที่เต้น เวลาแบบใช้ตามอง แบบตามองจริงๆ กับมองผ่านจออ่ะ หนูรู้สึกว่าการมองแบบ ตัวจริง ๆ อ่ะ มันจะดีกว่า พอมองในจอแล้วมันค่อนข้างที่จะ มันดู drop ลงอ่ะทุกคนแบบ หนูเวลาหนูถ่ายคลิปอย่างเงี้ย หนูรู้สึกว่าเวลาหนู เต้นจริงๆอ่ะ ในกับกระจกอ่ะ หนูรู้สึกว่าหนูเต้นแรงมาก แต่พอไปในกล้องอ่ะมันจะดูเบาไปเลย จริงๆ หนูก็อยากให้ทุกคนแบบว่ามา ดูแบบว่า มาดูคอนกัน แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะ หนูไม่ได้ว่านะ หนูก็เออเหรอใช่ฮะ เออเลย สรุป GE กับแสดงอันไหนก่อนกัน ไม่รู้เหมือนกันค่ะ อยากไปดูมากเลยแต่ไปไม่ได้ อันนี้หนูเข้าใจพี่ KPB นะคะ พี่ KPB ค่อนข้างที่จะอยู่ไกลเนาะ เดี๋ยวเจอกันงานคอนนะคะ ได้เลย run through เมื่อคืนเรียบร้อยดีไหมจ๊ะ เรียบร้อยดีค่ะ แต่เมื่อคืนก็ยังดีที่ เสร็จไม่ดึกมาก เสร็จก่อนเวลาค่ะ แต่ว่าก็มีประชุมต่อนิดนึง มีถ่ายทอด
เรียน
<laughs> มีถ่ายทอดสดไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันได้ว่ามีไหมคะหรือว่าก็อาจจะมีแหละ
ไม่แน่ใจเลยนะ
อาจจะนี่เดี๋ยวเราให้ดูวันนี้เรามีเสบียง มันคือกระเป๋าโดราเอมอนตอน
ได้
ตืดตืดตืดเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าด้านในนี้มีของเยอะมากเลยนี่เดี๋ยวจะให้ดู
ขนมเต็มถุง ปลิ
<laughs> <laughs> คือป่องๆนี้ไม่ใช่เลยหรอกค่ะขนม เครื่องสำอางมีนิดเดียวโทรศัพท์2เครื่อง มีอะไรอีกคะขนมถุงใหญ่ๆ2ถุงนะคะ ทำไมหนูพูดเดิมเมื่อกี้เหมือนเป็นคนสุพรรณแล้ว ซื้อเรียบร้อยรอดูแลได้เลยฮะ คนสะพายใบว่า <laughs> เสบียงต้องพร้อมใช่ไหมคะทุกคนคือหนูแบบ ไม่มีขนมไม่ได้หนูอยู่ไม่ได้ค่ะทุกคน เพราะแบบเวลาเรานั่งรออย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบกินของอะไรอร่อยอร่อยรอ เราก็นั่งรอแบบเปล่าๆเราก็ไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหมคะ ไม่งั้นก็ต้องนอนค่ะทุกคน แต่นอนหนูก็ไม่ค่อยอยากนอนแต่หนูก็อยากนอน หุยเหมือนในนี่เลยนุนมอนนอนแล้วทำไมยังตาค้าง ใช่ไหมทุกคน ถึงหาเสียงดังแต่ยังไม่ง่วงดึงให้ฝันได้ได้เจอพี่ฝันดีได้เจอใคร ยังไงคืนนี้คอยได้ฝันถึงเธอ ว้ายเสียงเปลี่ยน พี่จะรอชมนะคะน้องว่าได้เลยค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องถูกต้องแล้วค่ะทุกคน คือแบบมันฟีลแบบอยากนอนแต่ก็ไม่อยากนอน เพราะอะไรเพราะว่า เมื่อเช้าหนูตื่นมาคือหนูไม่อยากตื่นมากเลยค่ะทุกคนหนูตื่นประมาณ10รอบแต่หนูก็แบบง่วงมาก
ต้องแต่งเพลงใหม่
ต้องแต่งเพลงใหม่
ตื่นไม่อยากตื่น ไม่อยากตื่น
นุนมอนไม่อยากตื่นแล้วนะ ทำไมมาดูเด้อ มาว่าขึ้น15เพลงไหวไหมถ้าพี่เชอถามไหวค่ะ แหม stage เราก็ขึ้นมาแล้วเนอะตั้งหลายเพลง15เพลงโอ้ไหวจิบจีบ ได้รอชมได้เลยวันนี้หนูรู้สึกว่าอะไรมันขาดหายไปรู้ไหมทุกคนมันแบบงงๆอ่ะ คือวันนี้หนูไม่ได้ใส่กำไล คือหนูรู้สึกแบบปกติหนูจะใส่กำไลตลอดมันจะมีกำไลอันหนึ่งที่มันเป็นกำไลหยก
หยก
เพราะว่าเขาบอกว่าหนูใส่กำไลหยกแล้วมันจะแบบมงคลอะไรแบบนี้มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย <laughs> เก่าแล้วอันนั้นเก่าแล้วโอเคหนูก็วันนี้หนูไม่ใส่ไปเพราะว่าหนูชอบลืมค่ะทุกคนเวลาแบบเปลี่ยนชุดทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องถอดข้อมือใช่ไหมคะถอดข้อมือเลยเหรอถอดกำไลข้อมือค่ะทุกคนแล้วหนูก็จะไปลืมแต่แบบยังดีที่มีพี่แอร์คนนึงแบบน่ารักมากที่เขาแบบว่าจะคอยแบบ <laughs> ล่าสุดหนูไปลืมไว้ในชุด Green Flash ค่ะทุกคน เพราะว่าชุดเซมมันแบบใส่กำไลไม่ได้ไง member ก็หนูก็ไม่อยากใส่กำไลหนูก็เลยเก็บไว้ในกระเป๋าของ Green Flash ข้างหนึ่งลิปข้างหนึ่งกำไลสรุปเอาลิปมาลืมกำไล หนูก็เลยบอกพี่ว่าพี่หนูลืมกำไล พี่เขาก็บอกว่ายังไม่ได้เก็บเสื้อโอเคเดี๋ยวพี่เขาหาให้พี่เขาก็หาแล้วก็เอามาให้ น่ารักมากเลย แม่ว่าเข้าไปดูคอนจีได้ไหมคะ
หืม
แม่เข้าไปดูคอนจีได้ไหมคะ
ไป
ไปจ้า ทุกคนหนูจะบอกหนูปวดแขนมากเลยวันนี้ เพราะว่าหนูเต้นมาติดติดกันหนูปวดแขนสุดๆหนูรู้สึกเหมือนว่ากล้ามมันจะใหญ่ขึ้น อุ๊ย
นี่ไงมันจะมี เขาเรียกถักกับผมโอ้ย
ที่จริงมัน
ติดกับผมเอาถือก่อน
เป็นต่างหูได้นี่ไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นต่างหูได้แต่มันเป็นต่างหูค่ะ
ใช่จริงๆเป็นต่างหู
นี่ เนี่ยหนูว่าค่อนข้างที่จะยาวอยู่
ไม่มันจะมีอะไรโมฮิเบียนอ่ะชุดโมฮิเบียนอ่ะเขาจะใส่แบบนี้
แขวนนั้นนะเจ้าค่ะ
นกยูงนี่คือเป็นมงคลไง
ประชุมไปแอบฟังว่าไปโอ้ย เก็บไว้ในกระเป๋า คือเวลารีบๆไงคะทุกคนเวลาหนูเชื่อเลยว่าทุกคนอาจจะไม่เห็นเบื้องหลังแต่ความจริงแล้วเบื้องหลัง member แบบ <laughs> คือรีบกันมากแบบ
เอาน้ำไหม
เวลา stage เนี่ยไม่เอา เดี๋ยวท้องเสีย โอ้เมื่อคืนหนูท้องเสียด้วยหนูลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ
จุ๊จุ๊
เช้ามาหนูยังท้องเสียเลย
จุ๊จุ๊
หนูชุดหนูจุดจุดนะคะ หนูจุดจุด แอบหนูจะเล่าให้ฟังว่า stage แต่ละ stage คือหนูแบบ รีบมากเพราะว่าเราอะมาบล็อกกันตั้งแต่เช้าบล็อกแล้วค่ะเอ้ยไม่ใช่เปิดแล้วค่ะ
อันนี้เปิดยัง
บล็อกแล้วค่ะ เอาเราคุยแล้วบล็อกแล้วค่ะแม่ โอ้ยไม่คือเราเอามาบล็อกกันแต่เช้าใช่ไหมแบบเราต้องแบบทวนท่าเวลาเราซ้อมในห้องซ้อมอะมันไม่เหมือนจริงกับ stage เพราะ stage เนี้ยมันก็จะมีบันไดบ้างมันจะกว้างกว่าบ้างเราก็ต้องมาปรับแต่งแบบว่า แบบต้องยืนตรงไหนให้มันเหมาะอย่างเช่นแบบ It's Life นะคะที่จริงแล้วอะมันไม่ได้เป็นลงบันไดมา หมายถึง stage original ค่ะในของ original มันอยู่บนบันไดใช่ไหมทุกคนที่จริงแล้วอ่ะมันไม่ได้อยู่บนบันไดนะคะ
บอกด้วยว่ายกตัวอย่าง
อันนี้ยกตัวอย่างนะทุกคนแบบของ original ที่แบบว่ามันมีการปรับเปลี่ยนที่จริงแล้วอ่ะมันต้องยืนด้านล่างใช่ไหมแล้วก็ไม่ต้องเดินบันไดมาแต่เราก็ปรับเปลี่ยนว่ายืนบนบันไดมันจะได้แบบมีการเล่นอะไรแบบนี้แล้วเวลาลงมาเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนท่าเพราะว่าแบบมันไกลมีความไกลมากๆหรือบางครั้งอ่ะ blocking อ่ะ มันอาจจะมีการวัดแบบ blocking แล้วใช่ไหมแต่ทีนี้มันอาจจะมีการเหลื่อมก็ต้องมาปรับอีกทีหน้างานเนี่ยเราก็ต้องมาบล็อกกันก่อนแต่เช้า พอบล็อกเสร็จปุ๊บเราก็ ต้อง run through เสร็จปุ๊บทั้งหมด มีเวลาแต่งหน้า1 ชั่วโมง ทุกคนแต่งหน้าทำผม1 ชั่วโมงทุกคนอาจจะ1 ชั่วโมงโอ้ยเยอะมากทุกคนต้องถามผู้หญิงแต่ละคนเลย1 ชั่วโมงทำผมแต่งหน้านี่เป็นอะไรที่แบบว่า ปึ้ง <laughs> ปึ้งเลยทุกคนค่ะ โอเคทุกคนเนี่ยหนูจะไปทานข้าวแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วค่ะตีลังกาจากบันไดลงมาหรือเปล่าครับ อันนั้นมันก็จะแบบ เอ้ย ถ้าหนูตีลังกานี่จะต้องให้พี่ๆทุกคนตีด้วยกันนะคะ ไปไหนดีวันนี้วันนี้ไปทะเลเร็วทุกคนหนูอยากไปทะเลมาก อยากไปน้ำตกค่ะรอวันว่างอยู่จะไปเที่ยวอยู่นี่ค่ะทุกคน โอเคไปแล้วนะคะบ๊ายบาย1 ชั่วโมงไม่ได้เยอะนะแล้วต้องแต่งใช่ค่ะแต่งหน้าทำผมอะไรแบบนี้ด้วย ใส่ชุดโอเคไปแล้วนะ ทานข้าวให้อร่อยนะขับรถดีๆด้วยล่ะบอกว่าหนูไม่ได้ขับรถค่ะทุกคน <laughs> คุณแม่ขับรถค่ะ โอเคทานค่ะโอเคบ๊ายบายค่ะทุกคนเดี๋ยวหนูจะไปซ้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นพรุ่งนี้เราเจอกันนะหนูอาจจะมาไลฟ์แบบช่วงกลางคืนหน่อยหรืออาจจะมาไลฟ์พรุ่งนี้ตอน ตี 3 โอเคไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าเจอกันเจอกันโอเคค่ะพี่พีทเจอกันนะคะ มาไม่ทันเลยนั่น มาเข้ามาดูช้า ขอบคุณพี่พีทค่ะขอบคุณค่ะ ทำงานเพิ่งได้พักโอ้สู้ๆหนูเป็นกำลังใจให้ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะบ๊ายบาย พรุ่งนี้สอบเข้าม.1 พอดีเป็นกำลังใจให้นะหนูขอให้สอบผ่านนะคะสอบได้คะแนนเยอะๆสอบเข้าได้นะคะอวยพรอวยพรขอให้ข้อไหนตอบไม่ได้ก็ขอให้ตอบถูกนะคะ <laughs> สาธุบ๊ายบาย